สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำไทยของเรานะคะ เป็นสูตรตาราง เป็นเลขตารางนะคะ ให้ทุกคนไปจับกันเอานะคะ ไม่ชอบตัวไหนก็ตัดออกตัดทิ้งได้นะคะ แล้วก็ตัวตารางนี่ส่วนมากจะเป็นเด่นบนของแอดนะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ทุกคนหน่วยแต่ว่าเด่นบนนี่เข้าดีด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำสถิติเลยนะคะแอดก็เอาลองดูนะคะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวทำสถิติให้ดูนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเนาะฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ เอาเป็นยังไงกันบ้างเนาะหมานเฮงปังกันไหมนะคะ ทุกคน มาดูกันนะคะ งวด ของเรานะคะ สูตรตารางนะคะ ทุกคนช่องแอดมีหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางนะคะ เลือกเอานะคะ เลือกเอาคัดเอานะคะ เอาตัวที่ตรงใจตัวที่เราชอบนะคะ ทุกคนตารางก็จับเอาเลยนะคะ งวดเก่าเนาะอันนี้เป็นงวดเก่านะคะ เป็นตำไทยสูตรตารางก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ532นะคะ532 20นะคะ เต็มเต็มนะคะ แถมเป็นตัวเน้นให้ด้วยนะคะ ตัวเน้นให้ด้วย แต่ว่าศูนย์นะคะ วันหยุดนี้มันชอบมีศูนย์นะคะ ถ้าเป็นวันหยุดนะคะ วันไอ้นี่มันตรงกับวันอะไรเนาะวันที่16นะคะ วันที่16นะคะ16งวดนี้นะคะ ตรงกับวันที่นะคะ โอ้วันจันทร์เฮ้ยตรงกับ ลาวพัฒนาด้วยดินี่ โอ้เอาอีกแล้วนะคะปะทะกันนะคะ ลาวพัฒนากับตำไทยนะคะปะทะกันนะคะ วันที่16นะคะ ซึ่งไม่เป็นวันโกนวันพระนะคะ วันจันทร์ค่ะ เป็นวันจันทร์นะคะ ทุกคนวันจันทร์หวยวันจันทร์นะคะปะทะกับลาวพัฒนาได้งวดนี้นะคะ โอ้งวดนี้ปะทะกันค่ะ เดี๋ยวแอดเขียนก่อนนะคะ ว่าเป็นวันจันทร์นะคะ ทุกคน วันจันทร์โอ้อันนี้ปักหลัก10ล่างไทยนะคะกำลังจะทำปักหลัก10ล่างเอาฝากไว้ก่อนค่ะ กำลังจะทำปักหลักนะคะทำปักหลักด้วยทำดับด้วยนะคะ โอ้นี่ไงไอ้นี่นะคะ โอ้ยแอดเขียนอันนี้ผิด อ๋อหลักสูตรตารางแอดอยู่ไหนละบัดนี้ นึกว่าสูตรไอ้นี่ตัวเองเป็นงวดเก่านะคะ เขียนว่างวดเก่าเฮ้ย วันจันทร์นะคะ งวดนี้เราชนกับวันจันทร์ชนกับลาวพัฒนานะคะ วันนี้รัฐบาลไทยออกวันจันทร์เลยเด้โอ้วันจันทร์หลีกอย่างน้อบาทนี่วันจันทร์ค่ะทุกคน ออกวันจันทร์เลย มาดูตารางของเรานะคะ นี่เนาะงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่16นะคะ งวดประจำวันที่16สูตรตารางของเรานะคะ และก็เด่นบนนะคะ ตารางนี่ที่จริงแอดจะให้เป็นเด่นกำลังวันนะคะ ก็เลยเขียนเด่นบนให้เป็นเน้นบนไปนะคะ ที่จริงจะเขียนว่าเด่นกำลังวันนะคะ รอบไหนวันไหนก็เขียนแต่ติดเด่นบนเด่นบนมันลืมค่ะ ที่จริงแอดจะเขียนว่าเด่นกำลังวันนะคะ เอ้าไม่เป็นไรค่ะ เราก็เขียนไปอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันก็เด่นบนจริงๆ รัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่ 16 นะคะ มิถุนายน 2568 นะคะ สูตรตารางของแอดนะคะ สูตรตารางเรามาแล้วนะคะ 295 นะคะ 48361 นะคะ 29548361 นะคะ เด่นบนของเรานะคะ 9814 นะคะ 9814 เพราะว่าตัวนี้นะคะเอาเดี๋ยวให้ดูใหม่ ตัวนี้นะคะ เอ้ยมันเข้ามาทุกงวดเลยนะคะ อีตัวเด่นบนเนี่ยค่ะ แต่ว่าเลขดับยังไม่ได้ทำเลยนะคะ เดี๋ยวต้องรีบทำดับขาดนะคะ ต้องรีบทำดับขาด ดับขาดแล้วก็ดับล่างนะคะลาวเอ้ย รัฐบาลไทยด้วยเนาะ เอาจังว่ากันค่ะ เดี๋ยวแอดว่างแอดรีบทำให้นะคะ นี่นะคะ35นะคะ35มันมาบนนะคะ เสียดายนะคะที่ไม่มีแอดไม่เอา2ลงมานะคะ ไม่งั้นได้กะ352เลยนะคะ โอ้ย5ไม่น่ามาคั่นนะคะ ที่จริงน่าจะเป็น532อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ทุกคนโอ้ยถ้าเป็นหา32แอดคือสีรวยว่ะคือสีได้หลายค่ะ ถ้าเป็น532เนาะ532นะคะ แต่มันออก352นะคะ มีแต่ แฟนก็เสียดายนะคะ ไม่น่ามาคั่นเลย5เพื่อนวะ เพราะว่ามันได้น้อยกว่า32ไงคะ52 เอามาดูนะคะ งวดนี้เด่นบนของเราให้ไปที่9814นะคะ เอา4มาแล้วค่ะโอ้ยไม่ใช่4จะมางวดนี้บ่ค่ะ มันแต่คือบ่เอาชนกันกับสูตรนั้นแล้วนะคะ สูตรที่แอดเอาจับวินปีก่อนให้นะคะ815นี่ก็สวยแต่ว่าไม่มีศูนย์นะคะ งวดนี้ตารางแอดไม่มีศูนย์ค่ะ งวดนี้ไม่มีศูนย์นะคะ แต่ว่าปีก่อนนี่มันออก504ใช่ไหมคะ504เนาะปีก่อนนี่มันออก504อ่ะงวดนี้อาจจะเป็น584ก็ได้นะคะ เอามันสิเป็นตัวใดล่ะคะ โอ้ย23ข่อยนี่สิมาบ่น้อยยามใดสิมาสิมาบนมาล่างนะคะอู้งวดนี้23เอียด เดี๋ยวต้องรีบทำดับดูนะคะสิเอาไปลุ้นค่ะ โอ้ย มันต้องมาเลยเฮ้ย 23 ข่อยตามยันลูกบวชนะคะ อุ้ย 981 ก็สวย 481 ก็สวยนะคะ วันจันทร์ วันจันทร์เนี่ยค่ะ ออกชนกับลาวพัฒนาเลยนะคะ เอาแคปเอาค่ะทุกคน แคปเอานะคะ เดี๋ยวแอดทยอยลงแนวทางให้นะคะ แอดเริ่มทยอยทำแนวทางรัฐบาลไทยแล้วนะคะ เริ่มทำคลิปเก็บไว้แล้ว <laughs> เริ่มทำคลิปเก็บไว้จ่อลงแล้วเรียบร้อยนะคะ จ่อลงแล้วเรียบร้อย อัดคลิปวันนี้นะคะ ไม่รู้จะลงวันไหนนะคะ แต่ว่าก่อนรัฐบาลไทยออกแน่นอนนะคะ ทุกคน วันนี้ก็จักวันที่เท่าใดดอกค่ะ เอานี่นะคะ แคปเอาเลยนะคะ ทุกคน ตาราง 29548361 นะคะ ไม่ชอบตัวไหนตัดออกได้เลยนะคะ ไม่ชอบตัวไหนตัดออกได้เลย 9814 นี่คือเด่นบนของแอดนะคะ 9814 นะคะ เอาขอให้แตก 3 ตัวบนอีกนะคะ ขอให้แตก 3 ตัวบน ขอให้เข้า 2 ตัวล่างอีกเนาะ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา มี 951 ด้วย บ่แม่นข่อยสิตามยันลูกบวชเลยบ่ค่ะ เอาลองดูค่ะ ทุกคนลองดูนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยปล่อยคลิปให้นะคะ ทยอยปล่อยแนวทางให้ ทำเรื่อยๆค่ะ แนวทางนะคะ ไม่รีบ ว่าซั่น ข่อยรีบเด้ <laughs> เอฟซีว่า ข่อยรีบ เอา อย่าฟ้าวเถาะค่ะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ซื้อก่อนหมู่ เดี๋ยวมันไปเจอเลขดัง เมื่อก่อนนี่แอดจะรีบทำแล้วก็รีบจัดเลยนะคะ แต่ทุกวันนี้นะคะ ต้องรอดูเลขดังก่อนนะคะ ตัวไหนดังมากๆนะคะ จะได้ไม่ไปนะคะ ทุกคน ต้องรอดูเลขดังค่ะ เพราะไม่งั้นน่ะเสียตังค์ทิ้งนะคะ เมื่อก่อนนี่รีบซื้อขนาดเลยเด้ข่อย รีบซื้อมากๆนะคะ กลัวบ่ได้อัน ย่านอันว่าแต่เขาเปิดนี่ฟ้าวจัดโลดค่ะ แต่ว่านะคะ หลังๆมาไม่เอาแล้วนะคะ หลังๆมาก็รอดูนะคะ ทิศทางเลขดังนะคะ ทิศทางเลขดัง ทิศทางเลขเด่นนะคะ ทิศทางคู่ดังนะคะ เพื่อที่เราจะได้ตัดทิ้งนะคะ <laughs> เพื่อที่เราจะได้ตัดทิ้งนะคะ หลายๆครั้งนะคะ เลขดังก็มานะคะ มันก็มาเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ